เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างบั้งไฟสิบล้าน เทพเวลาเป็นผู้สร้างครับ
สุดยอดนะครับสุดยอดของบั้งไฟท่านรัฐมนตรี
นี่แหละบุญวาสนา ขันบ่เก่งอีหลีบ่ได้เป็น
เออ
ขึ้นปานบั้งไฟน้อย
บารมีนะครับ ถือว่าบารมีของท่าน
รัฐมนตรีเนี่ยขันบ่เก่งอีหลีเดี๋ยวบั้งไฟก็ขึ้นดีอีหลีบาดนี่สวดสวดเลย
ท่านรัฐมนตรีจะลอยแล้วครับ
โอ้ สวดสวดนะครับพี่น้องเออ
เออ
น้ำตาสิไหล บั้งไฟขึ้นดี
อัน
กะทิครับ ท่านพุทธิชัยอาจารย์เชิญครับ
ลากไป
ท่าน
โยก ติดเรียบร้อย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปท่านกะทิ
วางหางเอ๊ะ
ไอ้บังไฟบังนี่ลงซะก่อนเด้อเออจังจังจังจุดต่อไป
ควันติดบางๆ ตอนนี้ฝาหัวยังบอเปิดนะครับ การเผาเล่าเล่า ทะลุทะลวงทางก้นบังนะครับ
ละ
หมุนตีเป็นวงหยิบแคบควันยังติดตลอด
กะทิ หัน
ให้ให้ท่านกะทิบรรยายครับผม
หันหัวผายจังหวัดนี่ล่ะ
ครับผม รอไฟดับควันจาง
แล้ว
ร้อย ผ่านไป
เอาท่านท่านพุทธชัยท่านกะทิ ท่านสสว่าให้ผมบอกให้แน่พระนั่น บ้องไฟบ้างนี้ ผมจะพยายามบรรยายเป็นภาษาไทยให้ให้สิ้นสุดนะ ถ้าผมตกกระมะก็ต้องขออภัย หมอดู เพิ่นบอกว่าบั้งไฟขึ้นแบบนี้นั่น เจ้าของบั้งไฟ เป็นคนซื่อตรง ขึ้นตรงตรงขึ้นงามงาม ขึ้นงามกับงามขึ้นหน้าตาเพิ่นขึ้นตรงตรงก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา เออย่ามมันลงก็ลงซาซาลงแบบปลอดภัย อ๋อ ตก
ฝาหัวเปิดนะครับ
นาน
เผาอูดเผาอู้ ช่วงช่วงไฟโตนมี
นี่
รอยหักนะครับ เป็นบั้งไฟขนาดใหญ่ถือว่าสุดยอดนะครับลำตัวถือว่าสุดยอดมากๆ
เอ่อท่านกะทิครับเท่าที่ท่านมีประสบการณ์มากๆบั้งไฟสิบล้านเท่าที่ผ่านมาเวลาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เริ่มใส่ปลายนะครับปลายหาง เสียบกับเสียบแบบมีเชิงครับ อ่าเสียบแบบมีเชิง ปลายหางเป็นตัวเลิงการเผายังเผายังดันนะครับ โอ้ยก็จะเป็นเปิดเผยตัวตนนะครับ เบิ่งแบบจ้าจ้า สายไม้กระสุด สองร้อยห้าคะแนนผ่านไป
โอ้ หันหัวไผ่ทำไม
ปล่อยลดระดับนิ่มๆ เบาๆยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคงเตา เจ้าอยาลีฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแล้วหูมอน ตำแหน่งหางในพื้นฝ่าเท่าๆนะครับหลุดจากก้อนดำปนขาวมาเป็นพักพื้นผ่าเท่าๆเล็ดเปียกเอาสร้างมาบังกันบานนี่ ตามลงมา ตื้อ สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนน
สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนนะคะ
พี่น้องสองร้อยห้าสิบเจ็ด งวดวันที่หนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะครับเด้อสองห้า
เมื่อเช้านี้ได้ร้อยหนึ่ง
สองห้าเจ็ดนะครับเด้อพี่น้อง
บังแรก
ซื้อใสบานี่
ขอขอบคุณท่านสสธีรพร อินทไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และก็ คณะทุกทุกท่านนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่มาเยี่ยมเยียนบ้านเรานะครับ
ครับผมขออนุญาตรายงานผลครับที่พี่น้องเพิ่นเพิ่นถ้วยเล่นกันนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับ สองร้อยห้าสิบเจ็ดนี่กินฮอดขนนะครับ
กินดียังเลยเว้ย